ตากฝนมากินมีอยู่จริง
ร้านลับที่เราสรรหา อยากกินมานานแล้ว มาดูกันว่าอร่อยไหมกับการที่ขับรถเข้ามาลุยเข้ามาพิกัดบอกไม่ได้ตามมาจาก
ลับมาก
GPS ลับมากๆ แต่เข้ามาเรารู้สึกดี ร้านนี้ซ่อนตัวอยู่ในอำเภอประจันตคาม เป็นร้านลับที่เราอยากลองมานานแล้ว Back Moon Cafe จำชื่อนี้ไว้ให้ดี มีแต่ของอร่อยพร้อมเสิร์ฟนรกหลุยเซียน่ามาเป็นถาดอย่างนี้เลยโหน่ากินมาก มีหอยมีกุ้ง มีปลาหมึก เมนูนี้อร่อยมากคือชอบอันนี้ มันคล้ายกุ้งถังแต่ผัดด้วยพริกที่มันเผ็ด แล้วก็โรยผง อันนี้ดีจริง อันนี้ไส้กรอกเยอรมันแบบรวม เนื้อไส้กรอกแน่นมาก ถึงพริกถึงขิงอ่ะ จริงๆสั่งได้เลย เมนูนี้โอเคมาก กรอบจริง เป็นข้าวผัดอเมริกันแบบซอสเข้าถึงข้าวมากๆ แล้วกินกับไก่กรอบๆนะโคตรโดนเลย อร่อยจริง น้ำลายจะไหล
มีความสุขแหละสายตามีความสุข
<laughs> รสชาติดีมาก วิปครีมตุ้มๆเลย เขาใส่ใจนะ ในการปั่นแต่ละแก้วอ่ะ ต้องตักแบบเบาๆด้วยนะ บราวนี่ นูเทลล่าปั่นบราวนี่ เป็นเมนูที่แพงที่สุดในเมนูเครื่องดื่ม อร่อยมาก เจ้าของเครื่องดื่มมองหน้าแล้วอ่ะ ขอคืน <laughs> อร่อยจริง แก้วนี้ราคา 165 บาท เข้มข้นสุดๆ หวานดี กำลังดีเลยอ่ะ ไม่เลี่ยนด้วย ดีนะ ดีจริง เห็นไหมดีจริงๆไงสตรอเบอรี่โยเกิร์ตใส่ปีโป้ด้วย 90 บาทแก้วนี้ สดชื่นมาก มันอร่อยด้วยเพราะมีปีโป้สำหรับคนที่ชอบกินปีโป้ หลายใจมากคืออยากกินโยเกิร์ตปีโป้ แล้วก็อยากกินสตรอเบอรี่โยเกิร์ต ก็เลยสั่งสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปีโป้ อร่อยมาก อร่อยมากเลย มากๆ มาลองสเต็กแซลมอนเขาบ้างเขาบอกว่าซอสเขาทำเอง แล้วก็เป็นสเต็กแซลมอนสด การแต่งจานโอเคมากเลยนะ กดจนซอสคือส่วนผสมของเลมอนกับมายองเนส 279 บาทจานนี้
ชอบเยลลี่
ชาไทยมะพร้าวปั่น add เยลลี่เพิ่ม หอมมะพร้าว หอมมะพร้าวเลย base เป็นน้ำมะพร้าว แล้วก็ใส่ชาไทยเข้าไป ละมุนมาก มันถูกต้องมาก ยืด แล้วมันนัว ชีสครีมเยอะ แล้วอบได้ดีอ่ะ คือดีมากๆทูน่า corn salad อร่อย มันก็อร่อย ตัดเลี่ยนได้ มักกะโรนีผัดซอส อร่อย แต่ถ้าใครอยากได้เข้มข้นกว่านี้ แนะนำให้ใส่ซอสมะเขือเทศเพิ่ม น่ากินมาก หอมเหมือนปาปริก้า เขาบอกว่าเป็นซี่โครงของข้าวโพดนี่ เหมาะสำหรับคนชอบกินข้าวโพด ยำทูน่า อร่อยเนาะ ใครอยากตัดเลี่ยนก็สั่งจานนี้ 2,629 บาททั้งหมด
กินเยอะมาก
อิ่มไม่ได้อิ่มแบบนี้อิ่มจนแบบ
2,600
2,629 บาท อิ่มจนร้องขอชีวิตเอาจริงสอบถามทีมงานว่าในการ research ครั้งนี้ผ่านไหมคะผ่านโอเค ตั้งใจมากอยากมาหลายรอบแล้วแล้วก็ได้โอกาสในงานวันเกิดน้องสาวสุดที่รักก็เลยจัดร้านนี้เลยดีมากอ่ะดีมาก